สวัสดีทุกคนค่ะ อันนี้ฟักทองที่เหลือจากมื้อนั้นเนาะ มื้อนี้พี่ก็เลยสิมาทำบวดฟักทอง เหลือครึ่งหนึ่ง พี่ก็เลยสิทำ ฟักทองบวด คือเก่าล่ะ ใส่เวลาหั่น อันฟักทองลูกนี่มันมัน อุปกรณ์เขาก็เตรียมพร้อมแล้ว หั่นอย่างเดียว อันนี้แนวใส่ ง่ายๆเลย ย่านมีดบาดมือ ลูกหนึ่งกินได้สองเที่ยเนาะจ้ะ ทั้งได้แกงทั้งได้บวช มันมันอ่าฟักทองฝรั่งนี่แหละแต่ว่ามันคือฟักทองไทยเฮานี่แหละจ้ะ มากินน้ำกันเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่สิหั่นหั่นหั่นจังสี่ล่ะ ขอใส่เวลาหั่นแป๊บ มือลูกสาว แรงใจรายวัน มาค่ะ เปิดเตาแล้ว ต้มฟักทองกันเลย ฟักทองเขาล้างแล้ว เอามาต้มเลย ตอนใหญ่เนาะ ใส่ลงในหม้อเลยค่ะ ตอนนี้ฟักทองของเราก็สุกแล้ว พี่สิเทน้ำทิ้งเด้อจ้ะ พี่สิเทน้ำอันนี้ทิ้ง พี่เทน้ำออกแล้วจ้ะ แล้วพี่ก็สิเอาน้ำกะทิใส่เอาใส่น้ำตาลลงไป มักหวานก็ใส่หวาน ใส่กะทิลงไป อู้เป็นตะมันค่ะ เอาป๋องครึ่งไปเลย กะทิไทยอร่อยที่สุดในโลก เอาใส่เกลือนิดหน่อย ใส่เกลือหนึ่งช้อน เสร็จพิธี เป็นอันเสร็จพิธีแล้วเนาะค่ะ สีสัน หวานบ่ซิมก่อนอืมหวานมันแม่เอ๋ยเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพิสูจน์ความแซ่บกันจักถ้วยโอ้ยปิดไฟก่อนเราต้องพิสูจน์โอพิสูจน์ความแซ่บจักถ้วยใหญ่หนึ่งเพื่อยืนยันความอร่อยเนาะค่ะ กินหน่อยบ่เป็นเด้พี่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราสิไปพิสูจน์ความแซ่บกัน มาแซ่บจริงบอเอามาพิสูจน์ความแซ่บกันเนาะบวดฟักทองถ้าคนมักหวานคนมักกินหวานกะสิอ่ากะสิว่ามันแซ่บเนาะถ้าคนบ่มักกินหวานกะสิคิดว่ามัน ก็แค่นั้นเนาะค่ะเป็นเรื่องธรรมดา เอามาแขวนมักมันจดจัดฟาดเรียบเด้อค่ะ มาจ้ะ ซิม ซิมเบิ่งก่อนจักถ้วย หูยหอนๆเลย อืม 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 หอน ฟักทองมัน กะทิมัน บวกกับอ่าน้ำตาลเนาะค่ะ หวานมันกลมกล่อม แซ่บจ้ะ อืม ช่วงนี้อยากกินหวาน หวานมันกลมกล่อมพี่น้องแซ่บๆ อืม ถ้าคนลดความอ้วนก็สิบ่มักเนาะค่ะ เพราะมันหวาน แต่พี่เป็นคนที่มักกินหวานพี่สิกินหวานที่ละสองถ้วย อืมฮ้อน กะทิมันมัน ข้างนอกอากาศก็หนาวจ้ะ เริ่มใบไม้ร่วงแล้ว ตอนนี้แม่ไม้เริ่มร่วงแล้ว ฮ้อน วันนี้ไล่ดอก เสียเล่นสงกรานต์ แซ่บ ราคา คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ บวชฟักทองต่างแดนอีกแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ค่อยลุ้นกันว่าพี่แพรแว่สิเฮ็ดอีหยังมาให้เบิ่งอ่าคลิปต่อไปเนาะค่ะ เพราะว่าพี่แพรแว่ก็ลง มีหยังพี่ก็ลงไปเนาะ เป็นอ่าชีวิตประจำวันของเฮาถ้าเกิดว่าพี่ไปเที่ยวพี่อาจสิเว้าภาษาไทย คนก็สิว่าเป็นหยังจังเว้าภาษาไทยนะ อ่าบางบางบางคนเพิ่นก็บอกให้เว้าภาษาไทยเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นฟังภาษาอีสานบ่รู้เรื่องพี่ก็เลยถ้าเวลาพี่พาไปเที่ยวพี่สิเว้าภาษาไทยเนาะค่ะภาษากลางขออนุญาตเว้าภาษากลางเนาะจ้ะ แต่ว่าภาษากลางบ่แข็งแรงดอก ภาษาอีสานสิแข็งแรง ฝากไว้แค่นี้เนาะค่ะเดี๋ยวพี่สีจัดการให้หมด เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า หวัดดียังไทย <laughs> บายบายค่ะ